ทุกคนตุ่มเอาตัวนี้มาฝากมันเป็นกำคอร่องนิ้วไม้สักทุกคนอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านมันเป็นตัว2ระบบด้วยที่สำคัญราคาคือ1499ครบชุดไม่มีบวกเพิ่มอะไรแล้วมาฟังรีวิวตัวนี้นะคะท้ายไม้สักกำคอร่องนิ้วสวยๆแบบนี้เลยพี่จะได้รางนะคะเป็นรางมะเฟืองความยาวอยู่ที่120เซนนะคะตัวรางนะคะตุ่มฝังลูกเหล็กสำหรับงาน2ระบบให้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็จะได้ไกนะคะไกเนี่ยมี safe แล้วด้วยนะลูกค้ามี safe สแตนเลสอย่างดีกันสนิมด้วยอะ ส่วนตัวงานลูกดอกนะคะตุ่มให้ลูกดอกไป1ลูกนะคะแล้วก็ได้ ท่อพัน PE ได้ปีกนะคะปีกเป็นปีกสแตนเลสส่วนตัวยางนะคะตุ่มแถมไปให้2เส้นยางธรรมดาสำหรับขึ้นงานหาปลา1เส้นสำหรับ2ระบบไล่นกไปอีก1เส้นจ้ะส่วนลูกเหล็กนะคะตุ่มแถมให้อีก30ลูกเป็นลูกขนาด5มิลลูกค้าเพียง1499ส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มแล้วไม่เก็บอะไรเพิ่มแล้วลูกค้าจัดเลยจ้าส่งฟรีให้ด้วย